นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ร้านส้มตำลุงสมหวังนะฮะ กับบรรยากาศนะครับ นั่งแคร่นะฮะ ริมธารน้ำนะฮะ ตอนนี้ติดเรื่องเดียวจริงๆนะครับ แมงหวี่เยอะนะฮะ ตอมหน้าตอมตาไปหมดนะไม่รู้จะไปนั่งมุมไหนแล้วนะฮะแมงหวี่ตามทุกที่เลยนะครับ ผมไม่เคยมาทานนะฮะครั้งแรกนะฮะมาลองดูนะครับก็หยิบเสื่อหยิบอะไรมาเองนะฮะ เขาตากเสื่อไว้ก็ให้เราบริการหยิบเสื่อมานะฮะแล้วก็เลือกเอาเลยนะฮะเมื่อกี้ก็มี เมนูเขียนไปนะฮะก็มีเด็กมารับนะตอนแรกนึกว่าต้องเดินไปส่งเองนะครับ ทางลงนี่สูงชันพอสมควรนะฮะขาขึ้นนี่ไม่รู้จะยังไงนะฮะ ลงมาเนี่ยเป็นธารน้ำตกนะน่าจะเป็นธารน้ำตกนะฮะแล้วเขากั้น เอาไว้นะฮะ อาหารมาแล้วนะฮะผมสั่งน่องไป2นะฮะเป็นน่องติดสะโพกนะฮะเยอะเลยนะฮะคอหมูย่าง กับตำไทยนะครับ ข้าวเหนียวหนึ่งแล้วก็นี่ขนมจีนนะฮะเอาเท่านี้นะครับ ผมตอนนี้ก็ทานอิ่มแล้วนะฮะนอนพักนะฮะ ยังไม่ได้เช็คบิลเลยนะครับสั่งส้มตำเพิ่มไปอีกนะครับเดี๋ยวไปทานบนน้ำตกนะฮะว่าจะเป็นน้ำตกเก้ากระโจนนะฮะ เห็นอีกไม่ไกลนะตอนนี้ 11 โมงแล้วนะครับผมพักอีกสัก 20 นาทีนะฮะ กำลังสบายนะครับแล้วเดี๋ยวอาจจะไปต่อนะฮะน้ำตกนะฮะเดี๋ยวถ่ายมาให้ดูนะฮะเดี๋ยวน่าจะไปเล่นน้ำตกนะฮะวันนี้ร้อนนะฮะนะครับผมเช็คบิลไปแล้วนะฮะ325 บาทนะครับผมวันนี้ สั่ง ผมสั่งข้าวเหนียวกับส้มตำขึ้นไปเพิ่มนะฮะเดี๋ยวไปน้ำตกนะครับ ก็เดี๋ยวห่อขึ้นไปแล้วก็เมื่อกี้ไปเติมน้ำมันมา200 บาทนะฮะได้มา 7.1 ลิตรนะครับผม ระยะทางที่ผมวิ่งมัน242 กิโลนะครับยังเหลืออีกขีดหนึ่งนะฮะแต่พอดีเจอปั๊มก็เลยรีบเติมก่อนนะฮะไม่รู้ขึ้นไปข้างบนจะลำบากนะเติมเต็มถังไว้ก่อนนะครับ ผมว่าถังหนึ่งถ้าวิ่งเฉลี่ยวิ่งต่างจังหวัดอ่ะมี250ขึ้นแน่นอนนะครับผมวิ่งในเมืองอ่ะประมาณ190ตกขีด เหลือ1ขีดเนี่ยผมก็เติมแล้วก็น่าจะได้ประมาณ200โลนะฮะถังหนึ่ง เติมทีประมาณ7ลิตรนะครับ จริงๆถังมีความจุ10ลิตรแต่คือผมไม่อยากให้ถึงก้นถังขนาดนั้นนะฮะก็เติมทีละ7ลิตรประมาณ200กว่าบาทเนี่ยวิ่งได้200กิโล200กว่าๆนะฮะตกโลละเกือบบาทนะครับผม จะสังเกตว่าแมงวีเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมย้ายขึ้นไปที่น้ำตกแล้วนะครับผม นะครับกำลังจะเดินขึ้นน้ำตกนะฮะ บรรยากาศนะครับรอบๆ น้ำตกเก้ากระโจนนะครับผมไม่แน่ใจว่าเดินไกลแค่ไหนนะเขาบอกชั้น7สวย นะครับ แต่ถามเขาแล้วเขาบอกว่าถ้าเป็นตอนนี้เขาไม่เดินนะฮะไปชั้น7ผมถามได้กี่นาทีเขาบอกว่าเป็นตอนนี้เขาไม่เดิน <laughs> ก็เขาบอกเดินไปเรื่อยๆนะฮะเดินไปเรื่อยๆน้ำ7ชั้น7สวยมากนะครับ ก็เราก็ตั้งเป้าไว้ที่นั่นนะฮะเขาบอกมี9ชั้นนะครับผมก็ ตั้งไว้ที่ชั้น7ก่อนนะครับ นะค่าบริการ10 บาทต่อท่านนะครับผม
58
2 คนครับ
กี่คนคะ
2 คนครับ
20จ้ะ
นะฮะจ่ายตังค่าเข้าบริการนะฮะคนละ10 บาท ไม่โฟกัสหน้า เขาบอกชั้น7เดิน2 โลนะฮะ ปกติผมเดิน800 เมตรโลนึงนี่ก็เหนื่อยละ <laughs> มีเสื่อให้ปูนะครับเช่าเสื่อได้นะฮะ นะครับนี่เป็นบริเวณชั้นแรกนะฮะ น้ำน้อยๆนะฮะ แต่ก็มีหลายท่านเล่นกันนะครับคือคงคนพื้นที่นะฮะขี้เกียจขึ้นไกลนะครับ ร้อนฮะแดดเปรี้ยงเลย อันนี้ชั้น2แล้วนะครับผม เป็นธารเล็กๆนะฮะ ไหลไปรวมชั้น1นะครับ ตอนนี้ เดินขึ้นมายังไม่ถึงชั้น3เลยนะฮะ อีกโล4นะครับ แดดเปรี้ยงนะฮะตอนนี้เที่ยงตรงนะฮะ ผมเดินแบบ นะฮะ ได้ยินสายน้ำแล้วอยากโดดแล้วนะฮะ แต่อยากหาที่สวยๆโดดนะฮะที่สะอาดนิดนึงนะครับ ได้พักผ่อนด้วยนะฮะ โล4นะฮะถึงชั้น3นะฮะก็ไม่ไกลนะครับถ้าเดินอย่างนี้ มีลุ้นถึงชั้น7ครับผม นะฮะเดินมาประมาณ10นาที 7-8 นาทีนะไม่ถึง10ดีนะฮะเรามาชั้น3แล้วนะครับ นะฮะชั้น3แล้วนะฮะ อย่างนี้มีลุ้นชั้น7ไหวครับผมยังไหวอยู่นะฮะ แรงยังได้อยู่นะฮะแต่เดินลงนี่อีกเรื่องนะครับ นะมีโครงการปลูกป่านะครับของพ่อหลวงเรานะฮะ นะครับเดินมาอีก อึดใจนึงนะฮะชั้น4แล้วครับผม มีสะพานขึ้นตรงนู้นด้วยนะ อีก600เมตรจะถึงชั้น5นะตอนนี้เราอยู่ชั้น4นะฮะ ตรงนู้นมีสะพานแขวนนะครับสงสัยเราได้เดินผ่านแน่ๆเลยนะฮะ นู่นนะฮะสะพานแขวนนะฮะ นะครับเส้นทาง ที่ไปชั้น5นะฮะ ต้องปีนหินนี่ขึ้นไปนะเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้ย มีตัวจิ้งเหลนนะครับตกใจถึงชั้นที่5นะครับมีเขียนต่อว่าอีก99เมตรชั้นที่6นะฮะ ก่อนจะชั้นที่5ก็เขียนนี่ครับ99เมตรแต่เดินมานี่ไม่ใช่นะฮะ เดินมายังเหนื่อย นะครับชั้น5แล้วนะฮะ มีคนเล่นอยู่นะครับ เสียงดังเลยนะครับอันนี้น่าจะ6แล้วนะฮะ เสียงดูยิ่งใหญ่นะฮะ อ๋อลงมาสูงนะครับลงมาสูง นะครับชั้นที่6จริงๆด้วยนะฮะ เริ่มได้ลุ้นนะฮะว่าชั้น7น่าจะสวยนะฮะชั้น6น้ำแรงแล้วนะครับ ครับถึงชั้น7แล้วนะฮะข้างล่างเขาว่าเป็นลานหินเลยนะน้ำเยอะมากนะฮะชั้น7นะฮะผมเห็นลานหินแล้วนะครับ นะฮะแต่ช่วงนี้น้ำน้อยนะฮะมีอยู่หย่อมนึงนะฮะ เท่านี้นะครับแต่น้ำน่าจะเย็นอยู่นะฮะ ผมเดินต่อไม่ไหวนะฮะชั้น8อีก500 เมตรนะครับผมเลิกแล้วครับผมจบที่ตรงนี้แล้วนะฮะ นะครับผมเราเดินมา45 นาทีนะฮะ ชั้น7นะครับขอบคุณมาก นะครับมาหน้าแล้งนะฮะน้ำไม่เยอะนะฮะ แต่โอเคนะฮะโอ้โหว่าชั้นตกชั้น6ไหลแรงกว่าสะใจกว่าแต่ลงไม่ได้นะครับเป็นผานะฮะ เอาจริงๆก็ลานหินจริงนะครับไม่เถียงนะฮะ แต่แดดนี่ระอุหินเลยฮะ โอ้สูงน่าดูเลยครับ คือถ้าหน้าน้ำเนี่ยตรงที่ผมยืนอยู่ตรงเนี้ยน่าจะเป็นน้ำตกหมดนะฮะ ผมสังเกตแดดนะฮะเปรี้ยงเลยฮะ แต่ไปข้างหลังได้นะเป็นทางลงน้ำตกเลยนะฮะ โอ้ตอนนี้ผมจะสุกแล้วครับตอนนี้ผมขึ้นฝั่งก่อนนะครับตัดสินใจกันแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะลงกลับไปเล่นชั้น5กันนะฮะ ตอนนี้เที่ยง49นะครับ คือชั้น7เป็นลานหินก็จริงนะฮะสวยก็สวยแต่น่าจะมาเย็นนะฮะสัก4 โมงนะฮะน่าจะโอเค หินนี่อมความร้อนตอนนี้ระอุมากนะแค่ผมไปยืนยังไม่ถอดรองเท้านะฮะ ตัวนี่จะเกรียมแล้วนะครับ นะฮะ น้ำตกเก้ากระโจนนะฮะ ผมคงไม่เดินขึ้นไปถึงชั้น9แน่นอนนะครับ จากตรงนี้ไปชั้น8 500 เมตรนะฮะก็พอเหอะ ลงไปชั้น5นี่ก็ประมาณโลกว่านะครับ เมื่อกี้ขึ้นมา600บวกกับ อีกประมาณ500นะฮะประมาณโลหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราลงไปชั้น5นะครับ คงใช้เวลาประมาณ20 นาที10 กว่านาที20 นาทีนะฮะ ตอนนี้ก็ ร่มเงาไม้ก็แทบจะไม่มีนะฮะมีอยู่นิดนึงให้เรานั่งนะฮะ ข้างหน้าผมอะเป็นเหมือนเป็นร่มเงานะฮะแต่ไม่มีทางเดินไป นะครับฝั่งนู้นนะฮะ มีแต่ทางเดินขึ้นอย่างเดียวเลยนะไม่มีทางลงมานะฮะ อย่างชั้น6ก็ไม่มีทางเดินลงไปนะบางจุดที่น้ำแรงอะไรอย่างเงี้ยเขาคงไม่ทำทางเดินให้นะฮะ ชั้น6น่ากลัวจริงฮะน้ำเสียงดังมากนะฮะน้ำน่าจะไหลแรงน่าจะลึกนะฮะเขาเลยไม่ทำทางเดินลงนะฮะ ได้แต่เดินผ่านถ่ายรูปนะครับ